They call me a god. They call me a god.
โอเค สวัสดีผู้ชมนะครับครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง9 6 1 เด็กเช่นเคยนะผมนะ โดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็ลง Free Fire ไปแล้วก็ต้องมี Roblox นั่นแหละครับผมนะ วันนี้เนี่ยเรียกว่าไงดี Roblox ของเราวันนี้เนี่ยนะผมจะมาเป็นคนขับเครื่องบินคุณเห็นไหมอันนี้คือเครื่องบินกระดาษนะถ้าทุกคนเห็นมันเอามาแข่งกันคุณผู้ชมเนี่ยเห็นปะตรงนี้ลงมาได้ปะเนี่ยอ๋อได้แค่มันเป็นแค่พ็อปเฉยๆใช่ปะเฮ้ยมันล่อนเหรอสนามเอ้ยสนามแข่งดีนะเนี่ยเฮ้ยผมชอบแบบนี้นะ <laughs> อย่างช้าเลยเนี่ยโอ้โหอย่างอืดของขวัญประจำวันรับได้หรือเปล่าคุณโอเค ต้องลงจอดก่อนนะมีของรางวัลอะไรไหมเอ๊ะมันมีอะไรเนี่ยอันนี้มันแทบไม่ได้อะไรเลยนะครับมันช้ามากต้องมีฝึกเดถูกปะตรงนี้ฝึกได้ป่ะหรือว่าอะไรซ่อมอัปเกรดอ๋อนี่ไงฝึกอืดนะครับฟรีอันนี้ฟรีก่อนนะครับความแรงนะครับต้องเอาความแรงก่อนนะทุกคนนะอันนี้อะไรได้หางหลังหางหลังหางหลังอ่าฮะติดตั้งที่ดีสุดอ๋อมันต้องรอให้ครบก่อนใช่ไหมคือมันยังไม่ครบไงทุกคนเมื่อกี้ผมได้หางหลังมาใช่ปะเฮ้ยเดี๋ยวหางหลังมันความเร็วบวกอะไรเข้าไป เวลาเราทะยานขึ้นบนฟ้าไปมันก็จะเร็วขึ้น 15% ครับแล้วก็อะไรต่อนะตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ยตรงนี้ซ้อมตรงนี้ถูกป่ะแล้วก็แข่งตรงนี้วู้ฮู้เร็วขึ้นเยอะ300กว่านี่เร็วก็เร็วจริงเร็วได้ด้วยนะก็ไม่ได้หรอกมันตรงอย่างเดียวนี่ไงความเร็วที่364นะครับโอ้โหเว้ยก็คือผมได้3เหรียญมาแล้วผมจะเผื่อไปสุ่มตัวละครนะครับเอ้ยไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะผมนะสัตว์เลี้ยงที่จำเป็น น่าจะมีแล้วสัตว์เลี้ยงที่นี่ไง ได้มาแล้ว ธรรมดานะครับไม่เป็นไรครับธรรมดาก็ใช้ลองดูด้วยว่ามันบวกเท่าไหร่นะครับ มี2นี่เกิดใหม่ได้นะทุกคนพอเกิดใหม่ปุ๊บมันจะบวกเร็วขึ้นเนาะเอาละลองดูดิได้อะไรปีกปีกปีก ฟรีมานะครับโอเคเดี๋ยวผมมาตอนที่ได้เยอะกว่านี้ดีกว่านะครับมันค่อนข้างนานนะครับถ้าเกิดจะฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันจะนานเกินไปนะครับวิธีการเล่นก็อย่างที่ผมให้เล่นให้ดูเมื่อกี้นะครับผมมีการสุ่มแล้วก็ปีนได้นะครับแล้วก็ฝึกตรงนี้เดี๋ยวผมฝึกได้เยอะดีกว่านะครับทุกคนมาเจอกันนะครับเกมนี้ต้องใช้เวลานะครับนานมาก เอาแล้วครับผมตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับกับความเร็วของผมตอนนี้ดูดิ4 billion นี่เป็นไงผมฟาร์มไว้นานมากนะครับแล้วก็ผมดูดิ <laughs> การเกิดของผมเนี่ยเป็นไงโอ้ใช้ auto click นะครับผมนะเอาไปใช้ดูได้ถ้าเกิดมันไม่โดนแบนก็ใช้ไปนะครับมันก็ไม่โดนนะครับเนี่ยผมจะลองไปเล่นดูนะครับ ความเร็วระดับเนี้ย เป็นไง พุ่งไปอีก พุ่งทะยานไป ผมบอกเลย ระดับนี้ไม่เท่าไหร่หรอกเนี่ยดู ทีเดียว ทีเดียวน้องๆ สบายใครจะมาแซงผมตอนนี้ไม่มีนะผมบอกให้ยากหน่อยอันนี้ผมอยู่เท่าไหร่เนี่ยเห็นไหม อยู่ข้างล่างเห็นไหม 4 billion โอ้โห ชิวชิวจัดๆนะครับน้องๆ quest ได้เท่าไหร่ โอ้โห ยาว สบายๆนะครับ ดูดิ300,000สตาร์ทแล้วที่ผมเลยออกมาเห็นไหมโดเป็นไงความเร็วขนาดนี้ โอ้โห ไม่เท่าไหร่ครับน้องๆ สบายแล้ว ผมบอกเลย4 billion นี่ก็ยังไม่เร็วมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเร็วเนี่ยมันจะฟู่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 เลยครับ ฟู่ฟู่เลยนะครับ ไปโลกอื่นได้บอกว่าไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่เคยเล่นด้วย เล่นแค่ครั้งเดียว เพิ่งจะเคยเล่นแค่นี้ก็โหดแล้วเห็นไหม4 billion โห โหดเกินไปหรือเปล่าครับผู้ชมนี่นะครับเรามาสุ่มไอ้นี่โชว์หน่อยสิไหนดูดิโอ้ที่นี่ค่อนข้างแพงนะครับสัตว์เลี้ยงคาโหดมากนะครับ โอ้ว้าว เปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนเลย แจ่มเลยนะครับ นี่นะครับ ก็แรงกว่า 0.5 นะครับ โอ้โห เสียเงินไปตั้งเท่าไหร่ได้ฟรีโอเคกว่าเยอะเลยดัชนีนะครับ อันนี้ก็มีเงินเป็นหมื่นแล้วใช่ปะอัพได้ปะเครื่องอัปเกรดนี่ไง อันนี้คืออะไรอ่ะชมโอ้เชี่ยแพงกันดีกว่าโอ้โหแล้วเนี่ย <coughs> จะเพิ่มอะไรบางอย่าง อันนี้พวกนี้นะ มี 5,000 ตั้งเรียบร้อยเรียบร้อยน้องๆกระโดดได้ด้วย อัปเดตครั้งต่อไปเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็อะไรวะเนี่ย ตรงนี้มีอะไรวะ ซ่อมบำรุงนะครับ โอ้ว่าชิ้นส่วนอะไรพวกนี้ไม่ได้นี่เลยอ่ะ มันไปสุ่มที่ไหนวะชิ้นส่วนเนี่ย แล้วบางคนเขามีชิ้นส่วนดีๆได้ไงวะ แถวนี้เปล่าวะ เกียร์ เฮ้ยโอเค ไม่น่าสุ่มมันนั้นเลย ลองเอาไปดูดิมันไปถึงไหนวะ ได้เท่าไหร่ไม่น่าเยอะหรอกมั้ง เพราะว่ามันเพิ่งมาแต่นะ ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่ามันน่าจะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมอาจจะต้องฟาร์มนี่มาเยอะแล้วอัปเกรดอัปเกรดยังไงวะเนี่ยโหอันนี้ไม่น่าจะโหดแน่นอน มันคืออันดับไหนวะ อันดับบนนี้ความเร็วมันก็ตามเราอยู่นะ สบายๆนะครับคือยังไงความเร็วเขาก็ตามเขาอาจจะอัพอะไรมาเยอะกว่าเรานะครับ ความเร่งความอะไรอย่างงี้ แต่ของเราคือพลังงานมันเยอะมากไง แป๊บเดียวมันขึ้นแบบพวดๆอะพลังงานผมอะว่าเนี่ยดูดิการเกิดของผมตั้ง 9,000 มันโหดอยู่แล้ว ถ้าระดับนี้นะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วล่ะ ถ้าระดับนี้มันยังไงก็เยอะดูแล้วกัน สบายๆ4 billion โอ้โห ชิล อ๋อ โอเค นี่ไงที่ผมซื้อช่องมาเนาะเมื่อกี้10 ครั้งโอ้ยชิลเต็ม speed พอมันแบบพุ่งมาแล้วก็เต็มที่ผมอะระดับเหรียญทองน้องๆได้เงินมาเป็นแสนเลยอ๋อตั้งแต่ถ้าใส่เกียร์มานั้นใช่ไหมได้เป็นแสนเลยนะครับจบแล้วเอ้ย <coughs> ค้างเลยเกมค้างเลยนะครับป่าเอ้ยเกมหลุดนะครับ เอาใหม่เอาใหม่โอ้โหเครื่องบินผมเป็นอะไรเนี่ยโหลดไม่โหลดเครื่องบินไม่โหลดประมาณนั้นนี่มาแล้วเกมมาแล้วตรงนี้อัพตรงนี้ได้นะครับ เฮ้ยอันนี้ดีนะเหรียญเวลายิงเวลาชนแล้วเหรียญเพิ่มแล้วมันซื้อพวกนั้นตรงไหนพวกอย่างแบบค้าแต่งอะไรพวกนี้นะครับ ตรงไหนวะนี่ชิ้นส่วนนี่ไงเฮ้ยมันสุ่มได้เหรอหรืออะไรสุ่มที่ไหนวะนี่มันมีแต่พวก สัตว์เลี้ยงนะตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวไปตรงนี้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นี่ซื้ออ๋อนี่ไงมีโลกถัดไปเนี่ยโหยังไม่ถึงนะต้องไป EP ถัดไปแล้วกันไม่รู้จะมี EP ถัดไปหรือเปล่านะครับข้างในนี้หรือเปล่าสุ่มอันนี้ดีกว่านะครับผมว่ามันดีกว่าสัตว์เลี้ยงจริงสัตว์เลี้ยงอาจจะดีกว่าแหละแต่ว่าแม่งเอ้ยชื่อของในเกมนี้ค่อนข้างแพงอ่างขยะด้วยนะโอ้โหแม่งมาจากเศษขยะแซ เนี่ยผมฉีกไปเลยเนี่ยนำทุกคนนำโด่งเกมสนุกดีนะเนี่ยใครแบบเริ่มเล่นก็ลองไปเล่นดูได้เนี่ยขับเครื่องบินโหดๆดูดิดูเครื่องบินผมถ่ายรูปด้วยนะครับมี100,000เหมือนเดิมแสดงว่าถ้าผมฟาร์มไอเหรียญเนี่ยเยอะๆนี่ก็ได้อยู่นะโอ้โห สบาย เยี่ยม ได้200,000ละมีเยอะกว่าเดิมอีกโอ้โห ก็ชิลอะ4 billion นี่ระดับแบบโหดแล้วนะซุปเปอร์โหด สัตว์เลี้ยงก็ประมาณนี้นะ การันตีนะครับ โอ้ยเสียงรถดังนะครับ ระวังกันด้วย ฟาร์มหลายชั่วโมงมากกว่าจะได้ 9,000 เนี่ยผมบอกเลยโคตรเหนื่อย สำหรับใครที่จะลองเล่น ลองดูผมใช้คอมมันเนาะ สำหรับคนที่เล่นบนโทรศัพท์มันอาจจะเปลืองแบตเนี่ย ในการที่คุณมาฟาร์มแบบที่ผมทำเมื่อกี้ เปลืองแบตแน่นอนอ่ะผมบอกเลย <coughs> มันค่อนข้างจะเปลืองแบตนะ สีฟ้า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  เอ้ย ก็ยังดีก็ยังดี โอ้โหสวยแล้วเว้ย อีกสักอันหรือเปล่า อันนี้ที่อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ว้าว เฮ้ยแม่งได้แล้วว่าสองส่วนเหมือนกัน แต่แค่ปีกใช่ไหมล่ะทุกคน อุ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยกล่อง100 ล้าน แพงสุดแค่นี้เองผมซื้อได้แค่นี้ว่ะ ปีกผมอยากได้ปีกขอปีก ไม่ได้นะครับ เอาเงินมาทำพวกนี้ดีกว่า เนี่ยอันเนี้ย ไม่พอนะครับ โอ้โห มาเอาเงินซะหน่อยนะครับ เดี๋ยวหาว่าไม่ทำนะครับ อ่าฮะ อ่าฮะ สบายสบายเกมนี้ก็ชิวๆ เนี่ยสำหรับใครที่นั่งเพลินๆนี้ได้เลยนะครับ นั่งจิบน้ำได้เลยชิลจัด ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับเกมแนวนี้ อย่างที่รู้กัน สนุกดี ใครอยากลองเล่นมาลองดูได้นะ นี่ น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งเนี่ยวันเนี้ย ผมน่าจะต้องไป test ของผมเองต่อแล้วครับ แล้วก็ ทุกคนที่ดูคลิปก็ เล่นตามได้นะครับ step นี้ ชิวๆลองดูดิว่านี้เป็นไงเดี๋ยวเท่าไหร่วะ โอ้โห23 ล้าน อ๋อโคตรชิลบอกแค่คอร์โซในหนู โอ้โห บวกทีละ 9,000 กว่าแล้วครับ โคตรชิลอ่ะ6 billion ก็ยังเยอะอยู่อ่ะ ลองดูนี้ดิ เกียร์มันจะเพิ่มความเร็ว อย่างที่รู้กัน นะครับ สถิติ เกียร์สถิตินะครับ เกียร์สถิติมันเร็วแค่ไหนวะ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรละ เร็วอยู่นะครับ <laughs> ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ใครอยากลองเล่นก็ไปเล่นกันได้นะฮะ เกมนี้สนุกดีนะครับผมมาจุ่มทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี่ละ โอเค แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เวลาผมลงคลิป มันจะขึ้นแจ้งเตือนเลย ไม่รบกวนมากหรอฮะ โอเค วันนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาผู้ชมไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย ลืมกดกระดิ่งด้วย กดซับก็ด้วย
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's